สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงคณสนันท์เวงวิเศษเลขที่ สิบเก้า ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนพรสุนทรเลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสัจพิษเมสังเลขที่ สามสิบหก ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายปิยดลนิมจันทร์เลขที่สองเอ้ยสิบครับ
อ่า วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมสำรวจข้อมูลพื้นฐานในชุมชนของเพื่อนในกลุ่มค่ะ
เพื่อนในกลุ่มของเรานะคะ ก็เป็นชุมชนของหนูเองค่ะ คือชุมชนบ้านสาวัตถีค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ Let's go
Bye.
Let's go ชวนเธอมาขยับครับ in my zone This Thailand จะไม่มี alone โยกกันมาสะบัดครับคุณผู้ชม
คือสินค้าโอท็อปของบ้านเรานะคะ เป็นข้าวเกรียบอะไรคะ
ข้าวข้าวเกรียบนางสุมนทา
ใช่ค่ะ มีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ก็ส่วนผสมมันก็มี ทีแรกแล้วก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วก็ไป พอข้าวสุกแล้วเราก็ไป ตำตำในครก
ได้ข่าวว่ามันมีตดหมาอะไรมันเกี่ยวกับอะไรคะตดหมา
เราเข้ามาดูข้างในก่อน
แม่ก็
ขั้นตอนการผลิต
แม่ก็ทำ มันไปคลุกเคล้ากับไอ้ ไอ้น้ำซาวข้าวผสมกัน กับ เกลือตดหมานะ ใช้น้ำมัน ส่วนผสม
ในชุมชนเราได้นำเทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ปัญหาหรือไหมคะแก้ปัญหา
ก็ช่วงนี้แม่ก็ประดิษฐ์
ประดิษฐ์ของมา ใช่ไหมคะ หลังจากเราแก้ปัญหาในชุมชนแล้ว มีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นไหมคะ
ช่วงนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีใช่ไหม
นี่นะคะนี่จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช่ไหมคะ
ไอ้นี้ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ นี่นะคะ มันจะมีเป็นสีนี้แล้วก็สีขาวค่ะก็จะ
ค่ะ ตรงนี้มีสีขาวกับสีสีนี้แหละค่ะ
ค่ะ
แต่ ที่นี่มันจะมีสี มันมีสีธรรมชาติมีใบเตย แล้วก็ดอกอัญชัน หรือเราจะใส่ไอ้เป็นพวกฟักทองก็ได้
อ๋อ มันจะเป็นเกี่ยวกับอาหารคลีนค่ะ
แล้วรสรสไหน ขายดีสุดคะ
ช่วงนี้ มันก็ถ้าเราผลิตขึ้นมาได้ก็ขายขายดีทุกสี
อ๋อ
แล้วส่วนตัวคุณแม่ว่ารสไหนอร่อยสุดคะสำหรับคุณแม่
ของแม่มันก็
อร่อยทุกรส
ทุกรส
ทุกรสถูกใจทุก
เพราะว่าเป็นคนทำเอง
signature ค่ะ
signature
แต่แต่ที่ขอนแก่นเขาชอบสีนี้
อ๋อ
แล้วอยากรู้ว่าปกติถ้าเราทำแล้วก็รวมเวลาต่างด้วยเราต้องใช้เวลาประมาณกี่วันคะ
หนึ่งวันค่ะ
หนึ่งวัน
ถ้าแดดดีๆหนึ่งวัน แต่ถ้าแดดไม่ดีเราก็ต้องเอาตัวนี้ช่วย
ถ้าอันนี้เป็นถ้าสมมติขายได้มูลค่านี่คือจะเป็นเงินส่วนกลางหรือว่าเป็นเงิน
เพราะตอนนี้มันก็เป็นของแม่เพราะว่ามัน เพราะว่า แม่นี่เป็นแบบ ไอ้นี่มันเป็นแบบเขาเรียกว่า ชุมชนอะไร
ชุมชนหมอลำ
ใช่
ชุมชนหมอลำเกี่ยวกับชุมชนหมอลำเขาก็มีแบบ นักท่องเที่ยวเข้ามา
ใช่เพราะว่ามันก่อนเขาก็เข้ามา แม่นี่ก็เข้าไปกับสินไซโมเดล
เกี่ยวกับสินไซโมเดลที่เกี่ยวเป็นวัฒนธรรมของเรา
จ้ะ เรียกว่าเป็นไปไปเป็นตัวละครให้ให้แค่นั้นแหละ
ตัวละครใช่เป็น signature
ค่ะ เพราะว่าถ้ามีเด็กๆเหมือนหนูมา
อืม
มาถ่ายทำหรือมาพูดมาคุยก็จะดี
ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็หมายถึงว่าแก่แล้วทำตรงนี้ก็ได้
อย่างแล้ว อันนี้ก็จะสืบต่อไปใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในชุมชนเราส่วนใหญ่ทำอาชีพอะไรกันบ้างคะ
ส่วนมากอาชีพจะเป็นรับจ้างทั่วไป อาชีพทำนา
ค่ะ
อ่าแค่นี้แหละ
ในชุม ในชุมชนเราส่วนใหญ่ทำอาชีพเสริมอะไรกันบ้างคะ
เสริม
ใช่ค่ะ
เสริมทำอวน
ทำโอ
ใช่ทำอวนอาชีพเสริมเสริมนี่คือทำอวน
อาชีพเหล่านั้นทำรายได้ให้กับคนในชุมชนมากหรือน้อยอย่างไรคะ
อ๋ออันนี้ก็ พอจุนเจือครอบครัว
ค่ะ
ของแต่ละครอบครัว
ชุมชนเรามีวิสาหกิจกรรมชุมชนหรือมีสินค้าโอท็อปไหมคะ
หมู่ที่เจ็ดไม่มีนะแต่หมู่ยี่สิบเอ็ดนี่มี เพราะเขาทำข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบใช่ค่ะก็ว่าจะไป
ส่ง ใช่ใช่ของหมู่เจ็ดเราไม่มี
ในชุมชนเราส่วนใหญ่มีปัญหาอะไรไหมคะ
ในชุมชนเราส่วนใหญ่มีปัญหายาเสพติด
อืมปัญหายาเสพติดตอนนี้กำลังรณรงค์ใช่ไหมคะ
อ่า ยาปัญหายาเสพติด ชายกำลังลงลง
โอเคค่ะ
กำลังระบาด
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำค่ะค่ะค่ะ
ได้ค่ะตอนแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมไทยวัดชัยศรีค่ะวันนี้เราจะมาพาทุกคนมาชมโบสถ์กันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาค่ะตาม
Let's go let's go อ่า
ไหว้ก่อน
ไหว้ไหว้เออไหว้เฉย
นี่นะคะก็จะเป็นโบสถ์วัดชัยศรีนะคะก็จะมีเป็น รูปศิลปะเกี่ยวกับสินไซนะคะทุกคนสินไซนะคะมีมีตัวละครสามตัวนะคะก็คือสินไซ
สินไซคืออะไรคะ
สีโหแล้วก็สังทองนะคะ
อืม
นี่ถ้าใครอยากรู้เรื่องแล้วก็ไป search ใน Google ได้นะคะนี่นะคะดูนะคะไปเลย
โอเค
บอกว่าวัดชัยศรีเป็นวัดที่มีความสำคัญทาง มรดกใช
วัฒนธรรมค่ะเป็นมร่ดกของไทยค่ะได้ชื่อว่าเป็นมรดกเอออะไรนะมรดกของไทยใช่ เราก็มาเดินดูกันเลยนะคะเดินถ่ายเลยค่ะ
มีอายุ มีอายุยาวนานแบบร้อยกว่าปีเลย
ใช่ค่ะ